ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดอยากได้งัวจากคอกของพ่อสิทธิ์หรือพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีเอ่องัว เอฟ สาม เอฟ สี่ นะครับเป็นแม่ลูกแล้วก็เลือดร้อยก็มีคือเก่าเลือดร้อยชุดมันมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็นอกจากจะมีงัวอยู่นี่แล้วอยู่ทงนาก็มีให้คือเก่าครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเนาะอยู่นี่ก็สิแม่ลูกงัวทองพิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลทาสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับกะติดกับตัวเมืองสารคามนี่แหละออกเส้นสารคามมาโกสุมนะครับพี่น้องครับอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกันเอานะครับเนาะเอาก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับมื้อนี้เขาเอางัวเลือดสูงครับอาจารย์ครับ
ครับ
เลือดสูง เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็มีงัวทองครับแม่กับหัวหัวโล้นกับมีครับผม
อ่ะนี่
สำหรับปีกาฟ้าเฮาครับอยู่ที่บ้านโนนแต้ครับตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
อยู่นี่ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ
ส่งฟรีตัวอีสานครับสำหรับผู้ใดคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับว่าเวลาเอางัวไปส่งเนี่ยยันมันบ่ถือตัวมันบ่
โอ้ ครับครับ
แม่นั่นเฮากะพิจารณาเองครับผม
อันนั้นอันนั้นผมเห็นอยู่ด้วยพี่น้อง
แม่นครับผม
พอดีเราไปคอมเมนต์หลายอยู่เดี๋ยวบอกให้ฟังมีคอมเมนต์อยู่ว่าไปซื้องัวเราเวลาไปส่งเอาคนละตัวไปส่งเอางัวที่ราคาถูกกว่าที่อ่าที่เห็นนะครับอันนั้นคือเราซื้อทางเฟซเด้อพี่น้องบ่เป็นซื้อใน
ครับ แม่นครับ ครับผม
YouTube เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
จริงๆค่ะงัวเอาคนละตัวไปส่งเขาบ่ต้องรับก็ได้
บ่ต้องรับครับผมบ่ใช่ปัญหาเลยครับ
แมน แมนครับอันนั้นคือเราถือมาทางเฟซ
แม่นครับผมส่วนมากคนมาของถูกครับ
อ่ะ แมนครับมาของถูกก็จะโดนแบบนั้นแหละ
ประเภทนี้ครับ ครับผม
เอาเบอร์หนึ่งอยู่ไสครับ
เอาเอางัวทองเลยครับเนาะ
เอางัวทองตัวใหญ่เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาทางนอกให้เด้อครับพี่น้องมันอยู่ห่มพี่น้องอ่าอาจจะเห็นบ่ชัดมันมืดนะครับเนาะนี่นี่นะครับเด้อ
เอาเป็นงัวทองก่อน
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาจูงงัวออกมาให้เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้ อ่ะนี่นะครับ เออเอาโอเคจอดครับอันนี้ นี่นะครับตัวนี้งัวท้องตัวบักใหญ่
ครับทองครับผม
ท้องจักเดือนก็พอได้
ทองสองเดือนช็อกโกแลตครับผม
ท้องสองเดือนช็อกโกแลตตัวนี้สูงเบียดร้อยห้าสิบผมได้พี่น้อง
ครับ เมียร้อยห้าสิบครับผม
ลูกไหนครับ
ลูกสองสิบไปครับผม
ลูกสองเอาว่าเท่าไหร่ครับ
ครับผม สองหมื่นเก้าพันบาทครับผมตัวนี้
สองหมื่นเก้าประกันทองเด้อพี่น้อง
ประกันทองครับส่งฟรีอีสานครับผม
ลูกที่สองสิไปต่ออีกส่งฟรีทั่วอีสาน
แมน ครับผม
สีแดงเข้มนะครับ
เอานี่แหละสอง
บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนินะครับตัวนี้ก็อ่าโบดเข้มนะครับพี่น้องครับนี่หูกับบ่ยาวดอกครับผมก็สิบ่ถึงปากซ้ำพุ่นล่ะครับ
ครับผม งัวทุกตัวมันมีตำหนิของมันอยู่หรอกครับผู้ใดขันยันไปเอาไปบ่ถือครับเฮาสังเกตเบิ่งเอาครับ
แม่นครับ เออนี่ นี่นะครับมันมีตำหนิหมายถึงจุดสังเกตของมันดิพี่น้องเออจานบ่ถือตัวนี้ตัวนี้ก็เบิ่งเอานะครับบดๆแล้วก็สิมีบาขาวๆนิดนึงปานตรงนี้นะครับพี่น้องคันบ่แม่นตัวนี้บ่ต้องเอาพี่น้อง
แม่นครับจุดสังเกตครับผม ครับผม แม่นครับ
สองหมื่นเก้าพัน ต่อเอา ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง เออนี่เบิ่งเครื่องคดอ่ะเดินไปลูกให้เบิ่งทายยางจักหน่อยเออตีโค้งใส่มาครับบัดนี้
สีดีนะครับตัวนี้
นี่ ตีดีนะครับเอาด้านซ้ายบ่มีปานบ่มีดังตัวใหญ่เด้อครับ สองหมื่นเก้าพัน นี่พี่น้องเอาเบิ่งมุมนี่นะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
นี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บนะครับเนาะเอา สองหมื่นเก้าพันต่อเอา
ครับผม
นะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ
ตรวจท้องให้แล้วครับผม
ตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาเป็นไรมานะครับ อ่ะยางแผ่นพุลกเออนี่นะครับ อ่ะตำหนิบ่มีดอกสีดี นะครับ
อ่ะเขาห่มนะครับ
อ่ะเบิ้งเขาห่มสีมันที่ต่างกันบ่พี่น้องนี่เบอร์แรกเลยครับ เอาเบอร์สองเอาตัวใดครับ
เอางัวทองเลยครับไล่งัวทองไปก่อนครับผม
ไหลงัวทองเอามาคือคู่แฝดแท้ฮะนี่
เอานี่ครับตัวนี้ครับ
ตัวหัวโล้นนี่
แม่นครับผม
โอ้นี่มาใหม่เด้อพี่น้อง
มาไหมครับผม
หัวโล้นเอามาเบิ่งเอาเดี๋ยวสิเปิดราคาเท่าไหร่เด้อครับเดี๋ยวให้เพิ่นอวยไส้ให้จักหน่อยนะครับเนาะจังสิบ่ย้อนแสงปานใดเอาขยับหน้าลูกโอเคเอามุมนี้ล่ะ
ครับ
จอดบัดนี้เอาหัวทองหัวโล้น
ทองก็เล็ดกันครับผม
เล็ดกัน
ครับผม
ท้องไอ้ จักเดือนแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนเด้อครับ
เจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
งัวลูกใดนี่
ลูกแรกครับงวดสาว
อันนี้สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบอยู่ดอกครับประมาณนี้ครับ
สี่สิบกว่าเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะท้องแรกนะครับเนาะตีสวาใส่ร้อยสี่สิบ
แม่นครับผม
เอาเปิดมาเบาๆให้เบิ่งกันนะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้
สามหมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับ
ครับผมงวดเฉียงๆเลยครับ
เออโอเคเอาเอาหนาลงก่อนยืนดีธรรมชาติกันเออนี่เบิ่งนะครับทรงในปานเลือดร้อยครับ
ครับ
เบิ่งให้เห็นความสมส่วนนะครับเนาะนี่เบิ่งหน้าตาก็ถือว่าเป็นบรามันเลือดสูงนะครับ
ครับ
เกรดนี่พี่น้อง ผู้ใดมักงัวเกรดนี่สวยๆงามๆใหญ่ขึ้นมามาควักพอสิทธิ์ได้นะครับพี่น้อง
ครับ ตัวเพิ่นเป็นลูกของไอ้ล็อกกี้นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกล็อกกี้อ่ะเครื่องดำเอาไว้ไม่อีกครับ
แม่นครับผม ครับ
เออนี่ ผมพยายามทายเสียให้เห็นชัดๆสิว่าให้มันมีเงาปานใดให้มีเงาหน่อยที่สุดนะพี่น้องนี่แหละสามหมื่นเจ็ดพันงัวสาวทองแรกเด้อครับพี่น้องเด้อลูกล็อกกี้ทองกับเลดกันนะครับประกันทองบ่มีตำหนิ
ครับผม ครับ
อ่ะเบิ้งสาสาสัดๆนะครับเนาะเออ นี่ นี่เด้อครับพี่น้องเอานี่เล็บบ่มีปัญหา อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังแนวหลังค่อยๆเบิ้งไปพี่น้องครับ อ่ะไม่มีตำหนิพวกบือเรื่องนี้เบิ้งเอานะครับผู้ใดมักทรงใด นี่แหละ อ่ะ นี่ อ่ะยิงเอาหางอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวเบอร์สามครับพี่น้องปะนี้
เอาเป็นทองคือกันครับผม
หัวทองคือกันนะครับ
หัวโล้นครับผม
หัวโล้น ตัวตัวไปนั่นบ่
นี่ครับตัวนี้ครับ
โอ้ยเสียกวาวผู้ใดนี่แหม่
เสียกวาวครับ <laughs> เล็กน้อยเรียนวาวบ่เก็บ
ฮะ เด็กๆเล่นวาวนี่เดี๋ยวบุญสู้สิจับเลยปะนี่บ่เก็บนี่เสียกสิของข้อคนอยู่ดีนี่ นี่โอ้ตัวนี้แดงเข้มเด้อพี่น้อง
แดงเข้มครับผม
โล้นธรรมชาติอีกพร้อม
โล้นธรรมชาติครับทองสาวคือกัน
เออโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ เออตัวนี้เป็นท้องสาวคือกันเนาะ
ครับผมทองครับไปช็อกโกแลตครับสามเดือน
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ เบียดสี่ห้าแล้วครับ
ใส่ใส่ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้อง
ครับผม
เออนี่ใส่ร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะนี่
ว่าหัวหล่นธรรมชาติครับ
งัวหัวโล้นธรรมชาติเงาหางไงเออตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ครับผม ตัวนี้สามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเออ
ครับผมทองสาว
ท้องสาวเดี๋ยวเด้อผมหามุมดีๆกันพี่น้องเคียงงัวเอาอย่า
ล้นธรรมชาติครับผม ครับ
ออกไปข้างหน้าเอออย่าฝ่ามาดมกัน
ครับ
นี่นะครับเอา
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้า
ครับ
เดี๋ยวได้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งขอขาแข้งขาดีๆกันเบิ้งเล็บโบดนะครับพี่น้อง
โบดครับผม
โบดเต็มหล่นธรรมชาติโตใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
เออว่ากับตื่นเสียกวาวจะได้บุ <laughs> มันเสียกอหย่างบุนี่
เสียกว้าวครับ
เอออ่ะถ้าสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้า
ครับส่งฟรีอีสานต่อรองได้ทุกตัวครับผม
อ่ะเอาไปจอดเลยครับบัดนี้ เสียงเสียกวาวเออเราฝากโมแลนวาวย้ำมาขึ้นนะเด้อพี่น้อง
ครับ
เสียงสนุนน่ะเบาลงจังหน่อยนะเด้อผมนอนบ่หลับผมอยากไร เออนี่ตัวต่อไปครับผม
เอาเป็นแม่ลูกครับวันนี้ครับผม
เดี๋ยวเด้อเงาหางใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่เบิ่งเอา นี่นี่แบบยืนธรรมชาติเนาะ
เอาเสียกวาวออก
ต่อไปสิเป็นแม่ลูกเท่าโบดเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาเสียกวาวไปเก็บก่อน เอาตัวนี้เป็นงัวเท่าโบดตัวใหญ่
ครับผม
ลูกโตผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับนี่
ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะลูกตัวแม่ แม่สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบบวกบวกอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบบวกลูกพ่อใดครับ
ลูกไอ้เคหกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปด
ครับ
จักเดือนแล้ว
ประมาณจะสองเดือนแล้วครับ
จะสองเดือนเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะแม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
ว่างๆครับผม
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
คู่นี่สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครบใหญ่ๆนี่แหละนะครับเนาะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้เพิ่นเอาง้อออกไปอีกเกินพอผมบ่มีมุมไทยง้อมันอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
เอาพี่
นี่ออกไปลูกออกไปนี่สามหมื่นเก้านะครับเนาะเออเอาปล่อยเลยครับบัดนี้ปล่อยเลยนี่
ครับผม อ่ะ
นะครับตัวใหญ่ๆนี่แหละ เอายืนดีๆลูกเออนี่ นี่สามหมื่นเก้าได้แม่ลูกเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกเพิ่นเอาแม่เบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
สามหมื่นเก้านี่นี่แม่เพิ่นเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกวันนี้เป็นลูกตัวแม่บักย่างงามเลยล่ะครับ เอาเบิ้งตัวข้างหลังไปพร้อมนะครับนี่ สามหมื่นเก้าพี่น้องจะได้ลูกตัวนี้เด้อของแม่เท่าโบดใหญ่นะครับผม นี่อ่ะมันเลือกเอาบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
ผมมีครับผม
เออนี่ตัวนั้นผู้ใดเห็นท่านชัดเก่าตัวนี้ก่อนนะครับง้อมันจุ่มกันพี่น้อง
ครับผม
เออนี่ทรงอยู่นี่ดีเอา นี่เป็นง้อโบดนะครับ เออ หาเบิ้งมุมนี้ก็ได้ดอก เราจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นเอาง้อเลือดสูงขึ้นมาจังน้อยครับผม
ต่อไปก็สิเป็นเลือดสูงเพื่อเดียว เอฟ สาม หรือ เอฟ สี่ ก่อนเบิ่งเอานะครับ เออ
เอานี่ครับเอา เอฟ สาม เลย
นี่เดี๋ยวตัวนี้มันเห็นว่าชัดๆพี่น้องเดี๋ยวผมก็เบิ่งเอาห่างเนาะงามอยู่ได้สามสิบเก้านี่ ต่อไปเป็น เอฟ สาม นะครับ
ผม
มีใบอยู่บ่
ไอ้ใบเจ้าของปัญหาให้อยู่ครับมื้อมื้อนี้ไปเอาบ่ได้
โอ้
ครับผม
ใบใบเจ้าของเก่าหายอยู่นะครับนี่อ่างใหญ่
แม่นครับ ครับผม
ๆนี่นะครับพี่น้อง เออตัวนี้เป็นง้อ เอฟ สาม
เอฟ สาม ครับ
ลูกลูกมันตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับผม
ลูกตัวผู้ลูกขนาดกับเป็น เอฟ ซี เหรอเด้อพี่น้องครับนี่โตลูกเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม ง้อขอกเดียวกันครับกับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอามันเอาเอาออกไปทางพุ่นเลยครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอายางออกไปทางนอกเลย
อ่ากัน
เดี๋ยวเด้อหาจังหวะก่อนนะครับพี่น้องเออเอาปล่อยเลย เอาตัวนี้เป็นงัว เอฟ สามตัวบักใหญ่เป็นเท่าโบส
เอฟ สามครับผม ครับ
นะครับลูกว่าเป็นตัวยุหันกันตามสายเลือดเป็น เอฟ ซี นะครับ
เอฟ ซี ครับผม
เพียงแต่เป็นตัวผู้ซื่อๆลูกอาปาเช่
แม่นครับลูก อาร์ พี เค ด้วยครับ ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบหายอยู่หรอครับประมาณ
แม่ใส่ร้อยสี่สิบหาได้
ครับ
ลูกอาปาเช่
ครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่าอาปาเช่ไหนได้มีมีเอกสารอยู่บ่
มีครับมีครับ
มีอยู่ด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งเป็นลูกตัวผู้
แม่นครับ แต่ว่า
ลูกที่ไหนของแม่นี่
ใบเอเพิ่นหาอยู่ครับ งัวลูกแรกครับตัวนี้
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวที่ให้เบิ้งเดี๋ยวผมสิไล่ลูกไปทางนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ราคาจังฟังเด้อพี่น้อง เออ
เลือดสูงขึ้นมาแล้วครับผม
นี่ อ่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อผมไล่ไปทางเพิ่นลูกมันผู้คนว่าก็ถามโลดฟสันถามจังไดมันสิเห็นตื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเด้อ อ่ะเดี๋ยวสิเบิ้งคู่นี่มุมนี่ เอา คู่นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดพันบาทครับผม
สามหมื่นแปดเด้อครับพี่น้องนี่ลูกบักงามนี่แหละ
ครับผม งัวเอฟสาม
เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกป่ะนี่ลูกอาปาเช่เป็นโตผูงามนี่แหละเบิ้ง
ครับ
หลังเอา
ได้ประมาณเดือนกว่าๆแหละครับ
เอาออกจากแม่ครับป่ะนี่แม่เดินไปลูก เบิ้งแผ่นหลังได้เดือนกว่าๆนี่นะครับเด้อตัวลูกเพิ่นนะครับนี่
ครับผม
ลูกอาปาเช่เป็นโตผูนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เอออ่ะนี่เบิ้งตัวผู้ชัดไป ผู้ใดเฝ้าเบิ้งครูต่อไปให้กดเลื่อนข้ามไปเบิ้งก่อนเลยนะครับ
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ เออนี่เบิ้งตัวผู้ ทึกๆหนาๆนี่แหละครับเบิ้งด้านซ้ายของแม่เพิ่นนะครับ เอาคุณชูท้ายชัดบ่บุ
เบิ้งเอาครับเบิ้งหลายๆมุมเอา
เออนี่เบิ้งเอามุมไกลๆนี่นะครับ ใครรีบกดเลื่อนได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่แหละเบิ้งไทยบด อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับ
เอาต่อไปกันนี่เลยครับต่อไปเป็น เอฟ ซี ครับผม
ต่อไปเป็น เอฟ ซีนะครับ
ครับงวดคอกเดียวกันครับ
เอฟซีเนี่ยก็คือลูกเนี่ยมันเป็นเลือดร้อยเหรอเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอฟ ซี แม่นี่มีใบบ่ครับ
มีครับตัวนี้มีครับลูกค้าพ่ออยู่ครับ
มีใบนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นออกไปให้เออเอาหัวไปทางคุณครับ นี่
ว่าสดๆเลยครับ
โอเค เอา เอฟ ซี ตัวนี้ลูกเป็นตัวผู้แต่ว่าเป็นเลือดร้อย
ลูกผูครับ ลูกเป็นห้อยลำปีนะครับ
ลูกเคยเป็นลำปีแต่หายแล้ว
ครับผมหายแล้วครับผม
ผู้ใดหาพอพันเลือดร้อยอยู่เก่าตัวนี้ไปก็ได้
ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าอยู่หรอครับ
ลูกไหนครับ
ลูกแรกครับตัวนี้ลูกสองสิบไป
ลูกสองสิไปทับไปแม่
ครับผมแม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างคือแม่นี่เป็น เอฟ ซี พร้อมใบได้อพี่น้อง
แม่นครับผม
ลูกออกมาทุกตัวจะเป็นเลือดร้อย
เลือดร้อยครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ซ้ำกันเลยครับอาจารย์ครับสามหมื่นแปดพันบาท
คู่ละสามหมื่นแปดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหางวบรามันเลือดสูงอยู่ก็เอาไปนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะแม่เท่านี่จังอ้างกับลูกให้ลูกมาหนาดีขึ้นกันนะครับพี่น้อง
ครับ ยกคู่ได้ครับผม
เดี๋ยวเด้อเมื่อกี้แบรนด์เดียวกันบ่
คนละแบรนด์ครับอาจารย์
คนละแบรนด์นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาเป็นงัวบดเด้อครับพี่น้องเด้อ
หรือสีแยกเอาแต่แม่ก็ได้ครับตัวนี้
เออ เอฟ ซี ผู้ใดได้เอาแตะแม่ก็ได้
แม่นครับผมเอาแต่แม่ก็ได้
นะครับ เอาแตะแม่ไปทับไปใส่แยกเพศเอาอีกก็ได้
โทรมาครับ ครับผม
เอาเดินไปครับวันนี้แม่เพิ่น อ่ะแม่นี่จะให้ลูกเลือดลอยสุดโตเด้อครับเด้อ เออ
ก็ไปเป็นเรือนลอยทุกตัวครับ
นี่ นี่นะครับ เจ พี พี นะครับแบรนด์เพิ่นนี่ด้านขวากับบ่ปานบ่ดัง
ครับผม ครับ
นี่นะครับเด้อสิพาเบิ่งลูก อ่ะ นี่
หรือสิยกไปทั้งสองก็ได้ครับผม
หรือจะยกสองโคมนี่ไปก็ได้อ่ะ
แม่นครับเป็นมาน้ำกัน
โคมนี่เบิ่งโดนจักหน่อยเด้อครับพี่น้องมันฝันกันมันท่ายยากครับผม เอ้ย่านพี่น้องเห็นบ่ชัด
งัวกับเพิ่นเพิ่งออกคอกครับ
ออกไป ไปลูกไปนี่มุมนี้มันย้อนเสียงพี่น้องเห็นชัดบ่ เออนี่ละนี่ละเลือด เอฟ ซี ลูกตัวถึกใหญ่ๆนี่แหละครับตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะพี่น้องเอา เออนี่เบิ้งคูนี่บ่นี่เบิ้งใส่กันคักๆคูละสามหมื่นแปด
ครับผม
นี่โคมละสามหมื่นแปดนะครับนั่นน่ะลูกแท้บ่แท้ก็กินนมอยู่หั่นล่ะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปครับ
เอาต่อไปตัวนั้นเลยครับผมลูกผู้
ทั้งหลังก็เป็นลูกผูคือกันนะพี่น้อง
ครับผมพี่ลูกเพิ่น
แม่เท่าโบดเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมานะครับเนาะเดี๋ยว Boonchoo จะเดินย่อนมาให้เบิ้ง พุ่นลูกผูไปเล่นน้ำมูอยู่พุ่น แม่นี่ใส่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ลูกผูแดงแดงพี่น้อง กะเบื้องหน้าน่าจะว่าลูกแรกเด้อตัวนี้พี่น้อง
ลูกแรกครับ
นี่
นั่นแหละครับ
ลูกไอ้จักเดือนแล้วนะ
ประมาณสามเดือนนะครับ
อ่ะประมาณสามเดือน
แต่ว่าลูกเพิ่นบ่ชัดเจนครับตัวนี้
แม่นี่ร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
ทับอีกไปนี่
แม่ท้องว่างอยู่ครับผม
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องครับนี่หางยาวหางสันเบิ่งเอามุมนี่นะครับ
เบิ่งลูกเพิ่น
เดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกอ่ะคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อ่ะคู่นี้สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสองหมื่นหกก็ได้ครับอาจารย์
เอาสองหมื่นหกก็ได้หมองเอากับสองหมื่นห้าก็ได้ขันเอาสิต่อซอย
ครับ แม่นครับผม
เออสองหมื่นห้าพร้อมส่งเลยบ่นี่
แม่นครับส่งก็ได้ครับผม
เออนี่ เอาแบบนี้ก็ได้พี่น้อง
ครับ
นี่นะครับมันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเอา
ไกลๆกับส่งฟรีคือเก่าครับอีสาน
แม่นเอา คุณชูก็ไอ้ เว้าต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวใหญ่ๆไก่ไก่กับส่งคือเก่านั่นแหละอยู่นี่บ่เสียค่าส่งพ่อบาทพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ แม่นครับผม
นี่เปิดตะคอกถ่าหาหญ้าไว้แค่นั้นครับผม
แม่นครับเอาตัวถือต้องไปพร้อมครับว่าได้เอาตัวอื่นครับ
นี่ แม่นคันพี่น้องมันมีติผมก็งงคือกันนี่เราหมิ่นมันละว่าในเฟซนั่นแหละเราซื้อมาน่ะ
ครับ
นี่ คันว่าเบื้องตัวนี้ต้องการเอาตัวนี้มันเสียวขวดใดไปเปลี่ยนทันที
<laughs> มันคือกันอยู่ติครับ
มันคือกันยุติเอาตัวใดไปเปลี่ยนเออ
คำว่ามันงัวฟ้าแฝด
แม่นฟองคำขึ้นปันไดมันก็เป็นงัวตัวที่เฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง
ครับผม
อ้าวแต่ผู้ขายในเฟซผู้ขายจริงขายแบบบ่แต่งรูปก็หลายดอกพี่น้อง
แม่นครับ
เออ
พวกแต่งก็มีครับใส่
แม่น
จุดสังเกตบ้างเอาครับผม
เฮากับพิจ พิจารณาเอา
ครับ
นะครับเนาะ เอออ่ะผู้มาของถูกก็ถือว่าเป็นบทเรียนไป
แม่นครับมันจะมีพวก
ครับ
บัญชีมาครับผมเอายังไงซะ
แม่น เอา กะท่านในเหมือนที่พี่น้องครับงัวสิไปเบิ่งอยู่หน้าคอกพูนอยู่เดินกลางทงพุ่นนะบุญชู
ครับ ครับมีอยู่สี่คู่ครับ
บุญชูสิพาไปเบิ่งทางพุ่นอีกนะครับพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นครับ
ครับ
เอาพี่น้องครับบัดนี้ต่อไปก็สิพามาเบิ่งหมูแม่ลูกอยู่หน้าคอกเด้อครับอันนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับลูกอยู่ข้างๆผมนี่นะครับ
ครับผม
เป็นงัวหัวโล้นแล้วก็ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องเออ
นี่ครับลูกเพิ่น
อ่ะนี่ลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนตัวงามอยู่เด้อพี่น้องครับลูกพ่อใด
ครับผม ลูกของไอ้ก้าวไกลครับผม
ลูกก้าวไกลเด้อครับพี่น้องสามเดือนนะครับเป็นงัวลูกแรกเนาะ
ครับผม ครับ ลูกแรกครับผม
ลูกแรกแม่ใหญ่ยาวดีอยู่
ครับ
นะครับแม่สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกด้วยครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับนี่เบิ่งลูกเอานะครับเนาะนี่แม่โตยาวอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ไอ้
ครับผม ครับ
อันนี้คือว่าออกจากคอกไม่ซื้อๆเด้อครับออกออกมาถ่ายคลิปนี่แหละนี่แม่เพิ่นนะครับนะ
จากข้อครับผม
เออนี่ เดี๋ยวสิหาจังหวะถามราคากันเอาจริงๆก็ได้ดอกพี่น้อง คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่
ครับผมสี่หมื่นห้าพันบาท
อ่ะ นี่แหละ นี่สี่หมื่นห้า
ครับ
ถ้ามันบ่คู่กันพี่น้องก็สิเบิ่งเอาจังซี่ล่ะเบิ่งออกบ่ล่ะสี่หมื่นห้านะครับเนาะ อ่ะนี่ นี่นะครับเบิ่งทรงลูก
ครับ
นะครับ นี่สี่หมื่นห้าได้เออนี่นะครับลูกเพิ่นเบิ่งทรงยกอ่ะเฮาโฟกัสที่ลูกก่อนนะครับไปที่ละโต
ครับ
นี่สี่หมื่นห้าจะได้ลูกโตแม่งามๆนี่แหละ นะครับ อ่ะนี่
นี่แม่เพิ่น
โคกหางลูกเพิ่นนี่หลังลูกเพิ่น นะครับอ่ะไปคู่กันมาในลูก นี่เบิ่งเอา บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับ
ว่าสดๆเลยครับ
มอสดๆเอามาเลือกเอา
ครับผม
นี่หน้าตาแม่เพิ่นนะครับเนาะอย่าเฝ้ากินหรอก
ครับ
เออเอา นี่คู่นี้ครบใหญ่ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกคุณเนาะแม่เพิ่น
ครับ
นี่นะครับแม่เป็นไงงัวบดลูกบดนะครับพี่น้อง เออ เอา
ครับเขาห้อง
เดี๋ยวจะพาไปหมูทางหลังครับ เอาพี่น้องครับกะสิพามาเบิงหมูอยู่ทางหลังอีกนะครับมีสามโคมด้วยพี่น้องเด้อมีแม่ลูกแม่สองแล้วก็ลูกผู้คู่นี่แหละเอาคู่นี้ลูกจักเดือนละครับ
ครับผม ลูกประมาณสี่เดือนครับเคฟสามหนึ่ง
เทียบสามหนึ่งแม่ทับไปครับ
แม่ทองว่างอยู่ครับผม
แม่ท้องว่างแม่สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบหายอยู่ด้วยครับประมาณ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องลูกหน้าหนาพี่น้องแล้วก็แม่นี่สีแดงเข้มเลยล่ะครับตัวนี้ผม
ครับผม ครับ สีประการสุก
สิเน้นเบิ้งลูกเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์นะครับตัวนี้เลยล่ะครับลูกนี่ย่างงามนะครับเนาะแม่ใส่ร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
แม่ก็น่าจะท้องว่างเนาะ
ครับผม
แม่ท้องว่างนี่แหละครับพี่น้องครับอ่าปล่อยแม่ได้ครับบัดนี้เดี๋ยวเป็นทุสิ ถามราคาให้นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมากันพี่น้อง อ่านี่นะครับนี่เอาเบิ่งแม่ชัดๆตำหนิบ่มีหรอกครับสีแดงดีตะไนนะครับเนาะ
ครับผมผมมีตำหนิครับ
อ่ะ ไม่มีตำหนินะครับเอาคู่นี่นี่ เอาว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่พันบาทครับผม
สามหมื่นสี่แล้วพี่น้องครับได้ลูกหนาๆแดงๆนี่แหละบ่มีตำหนินี่คมใหญ่เลยนะพี่น้อง
ครับผม
เอออ่ะคมใหญ่นะครับเนาะ นี่แหละโบดแบบจัดเต็มเลยนะครับสามหมื่นสี่ต่อเอา นะครับ นี่ นี่งามๆนะครับนี่เบิ้งสีข้างเดียวแล้วก็แล้วนะครับพี่น้องเอา นี่ แต่ละแม่ก็ได้เอาเดินไป เออนี่นะครับแม่เพิ่น สามหมื่นสี่นะครับพี่น้องครับนี่ ด้านซ้ายกับบ่มีปานบ่มีดังนะครับแม่เพิ่น ผมถ่ายได้แต่ข้างนี้ได้พี่น้องมัน อาจจะย้อนแสงนะครับเอาไปลูกไป เดินไปลูก เอา สามหมื่นสี่เห็นชัดบ่ล่ะขึ้นกันแท้กันกันเลยตัว นี่ นี่นะครับลูกเพิ่นพี่น้อง แม่หงหูนึงดอกครับ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าคู่ต่อไปนะครับเนาะ คู่ต่อไปดิลูกอ่าตัวแม่เด้อครับแดงแดงเออ
ตัวแม่ครับผม
อ่ะนี่เด้อครับพี่น้องลูกตัวแม่ เอออ่ะ กำลังกินนมอยู่ลูกจักเดือนแล้วลูกพ่อใด
ลูกลูกไอ้แจ็คพอตครับประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ
เดี๋ยวสิไล่มาเคียงข้างแม่กันสี่ถึงห้าเดือนลูกแจ็คพอตเออ
ครับผม
มันสุดเตะต่อพี่น้องเอ้ยเอา ลูกแจ็คพอตสี่ถึงห้าเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ร้อยห้าสิบอยู่หรอครับ
ใส่ร้อยห้าสิบได้เด้อครับแม่แม่ทับไปนี่
ท้องว่างครับท้องว่าง
แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ คู่นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผู้นี้
อ่ะสามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อใส่ร้อยห้าสิบ
แม่นครับ
อ่ะลูกมันค่ากินนมอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแม่วนสายไปครับเออเอาไปซ่อนลูกทั้งคุณไว้ อยากให้เห็นลูกนี่สามหมื่นเก้า
ครับสามหมื่นเก้าครับผม
นี่นะครับ สามหมื่นเก้าเออนี่เบิ้งลูกเพิ่นนะครับ อ่ะเอาแม่ดึงแม่มาครับเออดึงแม่มาเคียงกันไว้ดึงแม่เดินหน้าอีก อ่ะสามหมื่นเก้าได้คู่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ครับ
เออ นี่นะครับ นี่ อ่ะนี่แหละตำหนิบ่มีนะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเอาหางลูกอันนี้เม็ดสียางแดงเลยเด้อพี่น้องครับลูกเพิ่นแดงแบบบ่มีปาดบ่มีด่างเลยนะครับเอาเบิ่งมุมสูงมุมหลัง นะครับ เออ นี่นะครับ เออเอาเดินไปลูก เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ถ่ายแม่เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องครับ เอออ่ะ แต่บ่ถ่ายสุกกับบ่หิวเนาะ นี่แต่ว่าแม่ใหญ่แห้งพี่น้องครับลูกงามสามหมื่นเก้าเอาถือว่าพ่อเอาอยู่
ครับผม
เป็นแม่ลูกเทพนะครับเออนี่นี่นี่เบื้องหน้าลูกหูสั่นนะครับบดบักคักเลยล่ะ อ่ะ นี่ คู่นี่ เจมๆเลยนะพี่น้องอ่ะ ยังมีแม่ลูกตัวแม่อีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวบนชูที่อ่าพาไปเบิ้งนะครับเนาะ อึ๊บอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูคู่นี้อีกนะครับ อ่ะ นี่อันนี้ลูกตัวแม่นะครับ
ตัวแม่ครับ
อ่ะ ลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณสี่เดือนครับผม
ประมาณสี่เดือนนะครับลูกตัวแม่
วิโก้ครับ
ลูกของวีโก้อันนี้แม่เพิ่นทับไว้ครับนี่
ครับผม ท้องว่างอยู่ครับผม
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อเอา
ครับ
แม่ท้องว่างนะครับ แม่ตัวนี้ย่างอ่างย่างใหญ่พี่น้อง นี่ก้มบักใหญ่เลยเด้อคู่นี่ คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าคือกันครับผม
คู่นี้ก็สามหมื่นเก้าคือกันเอาเลือกเอาคมละสามหมื่นกว่าสละอยู่นี่พี่น้อง
ครับผม ครับ
เลือกเอา ลูกของ
ตัวนี้อ้างไงครับหัวลูกสอง
วีโก้อ่างใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ อ่ะ นี่สวยๆเอาย่างหนาเลยล่ะ เดี๋ยวได้แม่จังเบิ่งได้พี่น้องพอมุมนี้มันบ่เห็นมันมืดนะครับ เออ
เดี๋ยวเบิ่งแม่ครับ
เดี๋ยวเด้อถ้าเบิ่งลูกก่อน นะครับ เออ นี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งลูกก่อน อ่ะนี่นี่ โอเคเอาเบิ่งมุมนี้บ่เนี่ยเอา นี่พังเบิ่งแม่บ่เนี่ยอ่ะนี่แหละตัวแม่เพิ่น
ครับ
นะครับสามหมื่นเก้าได้แม่นี่กับลูกตัวเมื่อกี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะเออ ดูแม่ชัดๆเดี๋ยวเล็บเห็นเนาะ อ้างบักคักเลยเด้อพี่น้องครับ นี่เงาหางเป็นงัวบดนะครับเนาะ เป็นงัวบด นะพี่น้องเลือกเอา มักตัวใดมุมใด นี่นะครับ นี่ เด็ดๆเลยเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางหนานะครับเดี๋ยวเบิ้งชัดๆก่อนเด้อพี่น้อง เออนี่ เห็นชัดไป ก็มื้อนี้น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
ครับผม
สำหรับคอกพ่อสิทธิ์ครับพี่น้องครับก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ